และสำหรับใครนะคะที่ได้เป็นเจ้าของ ageLOC ลูมิสปา ไอ โอ แล้วเป็นที่เรียบร้อย และต้องการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันจะทำอย่างไรไม่ยากเลยค่ะ การเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Vera นี้นะคะ เพียงแค่คุณดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันมาไว้ในอุปกรณ์ของคุณ ซึ่งดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS เลย พิมพ์ VERA ในช่องทางของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของอุปกรณ์ของคุณ หลังจากนั้นเปิดตัวแอปพลิเคชัน Vera ขึ้นมานะคะ และทำการล็อกอินด้วยรหัส ที เอช และ Password ที่คุณมี ตัวแอปพลิเคชันก็จะพร้อมสำหรับการใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ให้คุณกดไปที่ปุ่มด้านล่างขวาที่เขียนว่า Device พร้อมกับตัวโลโก้ของ ลูมิสปา ไอ โอ นี้นะคะ กดไปที่เมนู Device ได้เลย จนหน้าจอแอปพลิเคชันนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้กดคำว่า Pair a new device นะคะ เพื่อเป็นการขั้นตอนของการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ ลูมิสปา ไอ โอ ของคุณกับแอปพลิเคชัน และกด Let's get start ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้คุณทำการเปิดบลูทูธของอุปกรณ์ ลูมิสปา ไอ โอ ด้วยการดับเบิลคลิกนะคะ กด สอง ครั้งติดกันไปที่ปุ่มเปิดที่โลโก้ ageLOC ของตัวเครื่อง ลูมิสปา ไอ โอ นะคะ เพื่อให้เปิดการใช้งานของตัวบลูทูธนะคะ เพื่อรอสำหรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Vera หลังจากนั้นนะคะให้คุณกดคำว่า Connect บนแอปพลิเคชัน Vera นะคะ และตัวแอปพลิเคชัน Vera นี้ก็จะทำการแสดงตัวอุปกรณ์ ลูมิสปา ขึ้นมานะคะ เป็นเลขของเครื่อง ลูมิสปา ที่อยู่ในมือคุณนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้รอตัวอุปกรณ์นะคะ เริ่มทำการจับคู่ตัวแอปพลิเคชันตัว Vera นี้นะคะ ก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์ ลูมิสปา ไอ โอ ของคุณนะคะ และก็จะทำการ sync เข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเมื่อมีการ connect กันแล้ว หน้าจอจะขึ้นเป็นโลโก้ติ๊กถูกสีเขียวนะคะ นั่นแปลว่าการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ลูมิสปา ไอ โอ ของคุณกับตัวแอปพลิเคชัน Vera ของคุณนั้นเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นมาเป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดงนะคะ แสดงว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ให้คุณกดไปที่ปุ่มคำว่า Retry นะคะ หรือทำการ Reset ตัวอุปกรณ์ของคุณนะคะ ซึ่งขั้นตอนของการ Reset อุปกรณ์นั้นง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณนำสายชาร์จนะคะ มาทำการชาร์จไปที่ตัวอุปกรณ์ ลูมิสปา ไอ โอ และทำการกดปุ่มเปิดนะคะ ค้างเอาไว้ ห้า วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าไฟนะคะ หน้าจอ แอล อี ดี จะโชว์นะคะ เป็นสีน้ำเงิน และก็จะมีการสั่นเบาๆนะคะ เพื่อเป็นตัวบอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ได้ทำการรีเซ็ตขั้นพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้คุณทำการ Connect นะคะ หรือว่าทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ